10 อันดับ monster ที่มีพลังป้องกันมากที่สุด หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผม เรามาเริ่มที่อันดับ 10 ก่อนเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Exos Master of the Guard นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมมีพลังป้องกันถึง 4,000 กันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ปรากฏว่าพลังโจมตีของมันนะครับผมเป็นศูนย์นะครับ และเรามาดูที่เอฟเฟกของเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะ โดยเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือแบบเซตคว่ำได้นะครับ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมจากบนมือนะโดยการสังเวย monster ที่มีคำว่าสฟิงค์บนสนาม1ใบเท่านั้นนะฮะ และทุกครั้งที่มี monster ธาตุดินถูกอัญเชิญ reverse นะครับ ในขณะที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามนะครับผมจะสามารถสร้างเสียหายให้อีกฝ่าย 1,000 ทันทีนะครับ ก็ถือว่าเป็น monster ที่มีพลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็เป็น monster ที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งการ์ดเนี้ยเหมาะจะใช้ combo กับพวก monster reverse ธาตุดินนะฮะ เมื่อ reverse ธาตุดินทำงานเมื่อไหร่ฝ่ายตรงข้ามต้องรับ damage ทีละพันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็มี combo ที่ค่อนข้างโหดนะครับ และการจะทำลายการ์ดนี้จากการต่อสู้ถือว่ายากเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่ามันมีพลังป้องกันตั้ง 4,000 เลยทีเดียวนะฮะ monster ที่จะทำลายมันได้ก็ต้องเป็น monster ที่มีระดับสูงกันเลยทีเดียวนะครับ และเรามาต่อกันอันดับที่ 9 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าทหารเทพยักษ์โอเบลิกนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่ใครหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งใน 3 เทพมายาที่ค่อนข้างดังมากกันเลยทีเดียวนะครับผม และนอกจากนี้นะครับผมพลังป้องกันมันเนี่ยยังมีถึง 4,000 กันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งพลังโจมตีก็ไม่น้อยหน้านะครับผม 4,000 เท่ากันนะครับ และเรามาดูที่ความสามารถของโอเบลิกกันหน่อยดีกว่านะครับ โดยเอฟเฟกของโอเบลิกนะครับผมการนี้นะครับต้องอัญเชิญขั้นสูงโดยการสังเวย monster 3ใบเท่านั้นนะฮะ และไม่สามารถอัญเชิญแบบเซตคว่ำได้นะครับผม โดยการอัญเชิญสูงสุดของการ์ดใบนี้นะครับจะไม่ถูกยกเลิกนะครับ และเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญขั้นสูงได้สำเร็จนะครับผมผู้เล่นไม่สามารถใช้งานการ์ดใดๆได้นะครับผม และการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายของเอฟเฟกต์การ์ดได้ด้วยนะครับ และใน turn ละครั้งนะครับผมสามารถสังเวย monster บนสนามของเรา 2 ตัวนะครับ จากนั้นทำลาย monster ทั้งหมดบนสนามอีกฝ่ายได้นะครับผม และถ้าใช้เอฟเฟกต์นี้ใน turn นี้นะครับการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ และในช่วงจบ turn นะครับผมถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญพิเศษนะครับผมต้องส่งมันลงสุสานทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของโอเบลิกนะครับผมก็เป็น monster ที่ถามว่าอัญเชิญยากไหมถ้าเล่นดีๆผมว่ามันก็ไม่ยากหรอกครับผมแต่จะมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะฮะก็ถือว่าเป็นเทพที่คู่ควรต่อการเป็นเทพนะครับและมาถึงอันดับที่ 8 นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเทพกันเลยทีเดียวนะฮะมีชื่อว่า The Wicked Death Root นะฮะซึ่งบอกเลยนะครับพลังโจมตีของมันนะครับผมมีตั้ง 4,000 นะฮะและพลังป้องกันของมันก็มีตั้ง 4,000 เหมือนกันนะครับและเรามาดูที่เอฟเฟกต์ของเจ้า The Wicked Death Root กันหน่อยดีกว่านะครับเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถเชิญแบบพิเศษได้นะครับต้องอัญเชิญแบบขั้นสูงเท่านั้นนะฮะโดยใช้ monster 3ใบเป็นเครื่องสังเวยนะครับและเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามนะครับผม monster ใบอื่นบนสนามทั้งหมดนะครับจะถูกลดพลังโจมตีและพลังป้องกันลงเหลือครึ่งเดียวนะฮะนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์มันนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะการอัญเชิญเนี่ยก็อัญเชิญเหมือน3เทพมายาเลยนะครับผมก็คือการใช้ monster สังเวย3ตัวนะครับและนอกจากนี้นะครับผมพลังของมันนะครับยังเทียบเท่ากับโอเบลิกด้วยนะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมยกย่องให้มันเป็นพลังเทียบเท่ากับเทพเลยนะครับถือว่าโหดพอๆกับเทพนะครับผมและเรามาต่อกันที่อันดับที่ 7 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Machina Force นะครับผมซึ่งพลังป้องกันของมันนะครับผมมีถึง 4,100 กันเลยทีเดียวนะฮะและพลังโจมตีของมันก็ไม่ธรรมดานะครับผมมีตั้ง 4,600 กันเลยทีเดียวนะครับไอตัวนี้ติดในคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมที่เราทำพลังโจมตีเยอะที่สุดไปนะครับโดยเรามาดูที่เอฟเฟกของ Machina Force กันนะครับเอฟเฟกของมันนะครับผมคือไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือแบบเซตคว่ำได้นะครับจะต้องถูกเรียกแบบพิเศษนะครับผมโดยการ์ด Commander Conviction เท่านั้นนะฮะและเราต้องจ่าย 1,000 Life Point นะครับผมเพื่อประกาศการโจมตีด้วยการ์ดใบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเราสามารถส่งการ์ดที่เราควบคุม1ใบนะครับผมไปยังสุสานนะครับจากนั้นเลือก Machina Soldier Machina Sniper นะครับผมแล้วก็ Machina Defender นะครับ1ใบในสุสานนะครับผมสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับนี่ก็คือเอฟเฟกของ Machina Force นะครับผมถือว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันที่เยอะอย่างมากเลยนะครับและเอฟเฟกมันถ้าใช้ให้ถูกเวลาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็น monster ที่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแล้วมาถึงอันดับที่6นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมมีชื่อว่า Super w i g r o y นะครับผม Mobile Base นะฮะซึ่งค่าพลังโจมตีต้นของไอ้ตัวนี้นะครับผมเป็น0นะครับแต่ว่าค่าพลังป้องกันมันนะครับผมมีถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับแม้แต่3เทพมายาอย่างโอเบลิกนะครับผมพลังโจมตีก็ไม่สามารถโจมตีเจ้าตัวนี้ได้นะครับและเรามาดูเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้กันนะครับเอฟเฟกของมันนะครับผมคือเราสามารถกำหนดเป้าหมายนะครับ monster ที่หงายหน้าบนสนามของฝ่ายตรงข้ามได้1ตัวนะฮะและจากนั้นนะครับผมเราสามารถเชิญแบบพิเศษนะครับ monster ที่มีคำว่ารอย1ตัวนะครับจากใน deck หรือว่า Extra Deck ของเราก็ได้นะฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมต้องมีพลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่า monster ที่เราเลือกเป้าหมายตัวนั้นนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกนี้เราสามารถใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับและ turn ละครั้งในช่วง end phase นะครับผมเราสามารถเลือก monster ที่มีคำว่ารอย1ใบใน main monster zone ของเรานะฮะและ turn ละครั้งในช่วง end phase นะครับผมเราสามารถเลือก monster ที่มีคำว่ารอยนะครับ1ใบนะครับผมในช่อง monster zone ของเรานะฮะนอกเหนือจากการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถคืน monster ตัวนั้นนะครับผมขึ้นมือได้ และถ้าเราใช้เอฟเฟกนี้นะครับผมเราสามารถย้ายการ์ดใบนี้นะครับผมไปยัง monster zone ของ monster ตัวนั้นได้นะครับโดยการ์ดนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ด monster ที่มีพลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับผมพลังป้องกันของมันนะครับมีสูงถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะฮะบอกเลยว่าพลังป้องกันของมันระดับนี้นะครับผมไม่ถูกโจมตีและทำลายง่ายๆแน่นอนนะครับและมาถึงอันดับที่5นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Sin Truth Dragon นะฮะซึ่ง Sin Truth Dragon นะครับผมมีพลังป้องกันตั้ง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับและพลังโจมตีของมันนะครับผมก็มีถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็น monster สุดแกร่งอย่างมากเลยนะครับมีทั้งพลังโจมตีที่สูงนะครับผมและพลังป้องกันที่พอๆกันด้วยนะครับซึ่งเรามาดูที่เอฟเฟกของ Sin Truth กันบ้างนะครับเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือแบบเซตคว่ำได้นะครับต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เองเท่านั้นนะฮะเมื่อมี monster ที่มีชื่อว่า Malefic นะครับผมยกเว้นตัวนี้นะครับบนสนามของเรานะครับถูกทำลายจากทุกกรณีของอีกฝ่ายนะฮะเราสามารถจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะครับจากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมการ์ดใบนี้จากมือหรือว่าในสุสานได้นะครับและเมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster ของอีกฝ่ายจากการต่อสู้สำเร็จนะครับผมทำลาย monster ที่หงายหน้าบนสนามทั้งหมดของอีกฝ่ายทันทีนะครับและเราสามารถมี monster ที่มีชื่อว่า Malefic หงายหน้าอยู่บนสนามได้เพียงใบเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าบนสนามของเราไม่มีการ์ดเวทสนามหงายอยู่นะครับนี่ก็เป็นเอฟเฟกของ Sentruth Dragon นะครับผมถือว่าเป็น monster ที่ค่อนข้างแกร่งกันเลยทีเดียวนะฮะมีทั้งพลังโจมตีและก็พลังป้องกันที่มหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ และมาถึงอันดับที่ 4 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Dragon Master Knight นะฮะก็เป็นการรวมร่างระหว่าง Chaos Soldier นะครับผมแล้วก็ Blue Eye Ultimate Dragon นะครับซึ่งพลังป้องกันของมันนะครับผมมีถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะฮะและพลังโจมตีก็ไม่น้อยหน้านะครับผมก็มี 5,000 เท่ากันนะครับซึ่งเรามาดูเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเอฟเฟกของ Dragon Master Knight นะครับการ์ดใบนี้นะครับผมต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นเท่านั้นนะฮะและการ์ดใบนี้นะครับผมจะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม 500 นะครับตามจำนวน monster เผ่ามังกรใบอื่นบนสนามของคุณนะครับก็ถือว่าเป็น monster ที่ค่อนข้างดีนะครับผมมีพลังโจมตีตั้ง 5,000 นะฮะพลังป้องกันก็ตั้ง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมแถมพลังโจมตีมันยังเพิ่มได้อีกนะครับตามจำนวน monster เผ่ามังกรบนสนามของเรานะครับและมาถึงอันดับที่3นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Fire God Dragon นะฮะก็เป็นเผ่ามังกรอีกแล้วนะครับผมที่มีพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันถึง 5,000 กันเลยทีเดียวนะครับเอฟเฟกของ Fire God Dragon ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมคือการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถถูกทำลายโดย monster ที่มีธาตุดินน้ำลมไฟนะครับผมแล้วก็ความมืดนะฮะซึ่ง monster ธาตุเดียวนะครับผมที่สามารถทำลาย Fire God Dragon จากการต่อสู้ได้นะครับก็คือ monster ธาตุแสงนะครับผมธาตุอื่นๆเนี่ยไม่สามารถทำลายได้นะครับก็ถือว่าเป็น monster ที่ค่อนข้างดังนะครับผมตัวนี้นะครับโผล่มาหลายครั้งเลยนะฮะทั้งในภาคของมูโตยูกิคนแรกแล้วก็ภาคของจูไดด้วยนะครับและมาถึงอันดับที่2นะครับผมตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า Dystopia นะครับผม The Despondent นะครับซึ่งพลังป้องกันของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมก็มีตั้ง 5,000 กันเลยทีเดียวนะฮะและพลังโจมตีของมันก็มีถึง 5,000 เช่นกันนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ได้ออกคลิปที่แล้วด้วยนะครับคลิปที่พลังโจมตีเยอะที่สุดที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับโดยเรามาดูเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับซึ่งเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือว่าเซตคว่ำได้นะครับต้องอัญเชิญพิเศษนะครับผมจากบนมือหรือในสุสานนะครับโดยส่ง monster ระดับ 1 ดาวนะครับที่ควบคุมลงสุสาน4ใบนะครับและไม่สามารถเรียกแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้นะครับผมและ monster ตัวอื่นที่เราควบคุมเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมและก็ในระหว่าง Battle Step นะครับของผู้เล่น 1 ครั้งต่อการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องกับการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถ remove monster level 1นะครับผม1ตัวจากสุสานของเรานะครับจนกว่าจะจบ damage step นะครับการ์ดใบนี้จะไม่รับผลของการ์ดเอฟเฟกของการ์ดใบอื่นเลยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น monster ที่มีพลังโจมตีเยอะนะครับแล้วก็เอฟเฟกค่อนข้างดีแต่ว่าการอัญเชิญก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องส่ง monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนาม1ดาว4ตัวลงสุสานนะครับผมก็จะสะสม monster 1ดาว4ตัวค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเรียกมาได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะพลังโจมตีก็เยอะและเอฟเฟกก็ค่อนข้างดีนะครับผมมาแล้วเรามาดูอันดับ1กันนะครับผมจะเป็นตัวอะไรมารอลุ้นกันนะครับอันดับ1ของเราในวันนี้ก็คือเจ้านี่อีกแล้วนะครับผม Don Thousand Monster C นะครับซึ่งพลังป้องกันของมันนะครับผมมีตั้ง 100,000 กันเลยทีเดียวนะฮะและแน่นอนครับพลังโจมตีก็เท่ากันนะครับผมมีตั้ง 100,000 กันเลยทีเดียวนะครับเราเลยยกให้ตัวนี้นะครับผมเป็นอันดับ1เลยนะครับ monster ที่มีพลังป้องกันมากที่สุดนะฮะและใครมันจะไปตีเข้าวะเนี่ยระดับพลังป้องกันตั้ง 100,000 นี่ถ้าเราเล่น deck เครื่องจักรเนี่ยเราต้องใช้ปลด limiter กี่ใบวะเนี่ยก็ไหนๆก็พูดแล้วนะครับเรามาดูเอฟเฟกของเจ้าตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับเอฟเฟกของมันนะครับผมก็คือการ์ดนี้นะครับไม่สามารถเรียกแบบปกติหรือแบบเซตคว่ำได้นะฮะต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากมือเท่านั้นนะฮะเมื่อ Don Thousand Monster B ที่คุณควบคุมถูกทำลายนะครับผมและไม่สามารถเรียกแบบวิธีอื่นได้ด้วยนะฮะ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดและไม่สามารถโจมตีได้นะครับและคู่ต่อสู้นะครับผมไม่สามารถกำหนดเป้าหมาย monster ตัวอื่นเพื่อโจมตีได้นะครับในช่วงเอฟเฟกต์ของคู่ต่อสู้นะครับหากพวกเขาไม่ประกาศโจมตีใน turn นี้นะครับพวกเขาจะแพ้ในการดวลทันทีนะครับก็ถือว่าเป็น monster ที่มีพลังป้องกันและก็พลังโจมตีเยอะที่สุดในการ duel monster แล้วก็ว่าได้นะครับเราเลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลจริงๆนะครับผมสำหรับ monster ตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป monster ที่มีพลังป้องกันมากที่สุดนะฮะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บเดิมด้วยนะครับผมเว็บเดียวกับคลิปที่แล้วนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ